Chinatalks เรื่องเล่าจีน สามเหลี่ยมฤดูร้อนจากปรากฏการณ์ดวงดาว สู่ตำนานวันแห่งความรักของจีน สามเหลี่ยมฤดูร้อนเซี่ยจี้ซานต้าเจียว หรือ Summer Triangle เป็นปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่เกิดขึ้นเป็นแนวเส้นสมมุติบนท้องฟ้าที่เชื่อมต่อระหว่างดาวฤกษ์สามดวงได้แก่ดาวเวกาดาวเดเนบและดาวอันแต ซึ่งจะมองเห็นได้ชัดเจนในช่วงฤดูร้อนของซีกโลกเหนือประมาณเดือนมิถุนายนถึงสิงหาคมของทุกปี โดยสามเหลี่ยมฤดูร้อนนี้มีความเกี่ยวข้องกับตำนานจีนพื้นบ้านที่โด่งดังคือตำนานหนุ่มเลี้ยงวัวและสาวทอผ้า ซึ่งเป็นที่มาของเทศกาลชีซีหรือชีซีเจีย คิกซี Festival หรือเทศกาลแห่งความรักของจีน โดยดาวทั้งสามดวงในสามเหลี่ยมฤดูร้อนมีความหมายในตำนานดังนี้ ดาวอันแตแทนหนิวหลางหนุ่มเลี้ยงวัว ดาวเวกาแทนจือหนีเทพธิดาทอผ้าแห่งสวรรค์หนึ่งในเจ็ดนางฟ้า ดาวเดเนบแทนนกกระสาหรือสะพานนกกระสาที่ทอดข้ามทางช้างเผือก เพื่อให้หนุ่มเลี้ยงวัวและสาวทอผ้าได้ข้ามมาพบกันปีละครั้งเพียงวันเดียว ในวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดตามปฏิทินจีน ตามตำนานเล่าว่าหนิวหลางหนุ่มเลี้ยงวัวมนุษย์ธรรมดาแต่กลับมีพรหมลิขิตได้พบพากับจือหนีเทพธิดาสาวทอผ้าแห่งสูงสวรรค์ ทั้งสองตกหลุมรักและแต่งงานกัน ซึ่งเป็นการทำผิดกฎแห่งสวรรค์ ทั้งสองจึงได้ถูกสวรรค์ลงโทษโดยให้ทั้งสองแยกจากกันด้วยทางช้างเผือก และอนุญาตให้ทั้งคู่ได้พบกันเพียงปีละครั้งในวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดตามปฏิทินจันทรคติจีน โดยฝูงนกกระสาจะมาเรียงตัวกันเป็นสะพานทอดข้ามทางช้างเผือก ทำให้หนิวหลังหนุ่มเลี้ยงวัวและจือหนีสาวทอผ้าได้พบหน้ากันอีกครั้งเพียงหนึ่งวันในรอบปี จากเรื่องราวนี้เองจึงกลายมาเป็นตำนานความรักที่ต้องพลัดพราก และการรอคอย จนกลายเป็นเทศกาลชีซีหรือวันแห่งความรักในวัฒนธรรมจีน ซึ่งสอดคล้องกับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติของดวงดาว ที่ปรากฏเป็นสามเหลี่ยมฤดูร้อน หรือเซี่ยจี้ซานต้าเจียว Summer Triangle พอดี ฟังเรื่องราวความรักของนิวหลางและจือหนึ่งกันจบแล้ว ในค่ำคืนวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดตามปฏิทินจีน ในเทศกาลชีซีปีนี้ ขอชวนทุกท่านมามองขึ้นไปบนฟากฟ้าแล้วรำลึกถึงเรื่องราวความรักของหนุ่มเลี้ยงวัวและสาวทอผ้าไปด้วยกันนะครับ ฟังคลิปจบแล้วอย่าลืมกดแตงกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Chinatalks กันด้วยนะครับ